สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับหลังจากที่ติดตามตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีกก่อนจะเปิดซีซั่นในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ก็ไล่เรียงกันไปหลายสโมสรแล้วนะครับเหลืออีกสามทีมสุดท้ายเดี๋ยววันนี้ฟังเรื่องราวของประจวบชลบุรีและก็น้องใหม่อย่างลำปาง เอฟ ซี แล้วก็เดี๋ยวพอจบคลิปนี้เสร็จนะครับเราเก็บรายละเอียดกันเป็นรายทีมเลยครับเดี๋ยวก็จะนำมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละทีมการฝึกซ้อมเป็นยังไงกันบ้างความเคลื่อนไหวในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่ลีกสูงสุดในบ้านเราจะกลับมาแข่งขันกันแต่ละทีม จะเป็นอย่างไรในช่วงออกสตาร์ท สี่ห้า เกมแรกถือว่าสำคัญมากๆนะครับใครออกตัวดีก็ไม่ต้องแก้ปัญหากันต่อแต่ถ้าเกิดว่าใครออกตัวช้าเลขสองเตรียมแผนไว้รอได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้ว Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซโค้งมาร่วมเป็น สามแสน Subscribe ไปพร้อมๆกับผมขอบคุณทุกยอด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราและนี่ครับการกลับมาครั้งสำคัญของโกหมึกกลับมาแล้วนี่แหละครับปลาหมึกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมแป้งโกหมึกเติมเต็มความสุขทุกแมตช์นะครับก็อย่าลืมนะครับกลับมาติดตามคิดไซโค้งทุกๆวันอย่าลืมนึกถึงโกหมึกด้วยสแกน คิว อาร์ Code ตอนนี้ได้เลยนะครับขนมหลากหลายปลาหมึกแท้ๆแบบนี้รอคุณอยู่และที่สำคัญนะครับมีเมนูสุขภาพมาแนะนำให้พวกเราฟังในช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับสแกน คิว อาร์ Code ซื้อในช่องทางออนไลน์ช่องทางหลักก็คิดไซโค้งนี่แหละครับอย่างที่ทุกคนเคยอุดหนุนกันและที่สำคัญนะครับกติกาใหม่ซื้อไม่ต้องเยอะมากมายแล้วครับซื้อน้อยๆแต่ซื้อนานๆนะครับแอบพูดเหมือนสัญญาเลยเป็นนักร้องลูกทุ่งอีกแล้วก็เป็นว่าทุกหนึ่งร้อยบาทหนึ่งแต้มนะครับนำไปร่วมกิจกรรมในการไปดูฟุตบอลที่สนาม บี จี Stadium ในทุกๆเกมของไทยลีกซีซั่นนี้เดี๋ยวมาแจ้งรายละเอียดกันทุกการสั่งซื้อออเดอร์เพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นคุณจะรับแต้มสะสมหนึ่งดวงนะครับตั้งแต่สามดวงขึ้นไปเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้ของรางวัลเพิ่มเติมจากทางโกหมึกโดยเฉพาะส่วนลดพิเศษและก็ที่สำคัญนะครับจะรับคูปองในการไปลุ้นรับสิทธิ์บัตร วี ไอ พี Box ที่เราจะมาร่วมทำกันอีกครั้งหนึ่งกับกิจกรรมหลังจากที่ซีซั่นนี้เปิดนะครับยังไงอย่าลืมซื้อสินค้าของโกหมึกนะครับโกหมึกเติมความสุขทุกแมตช์เป็นกำลังใจให้กับโกหมึกและคิดไซโค้งด้วยนะครับไปติดตามเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะกันดีกว่าครับผมขอเริ่มต้นที่ต่อพิฆาตประจวบ เอฟ ซี ครับที่รอดตกชั้นอย่างเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับหลังจากทำผลงานหนีตายได้ในเลกที่สองยอดเยี่ยมภายใต้การคุมทัพของโค้ชระอิสระศรีทโรครับฤดูกาลนี้มีการปรับทัพใหม่เพื่อหวังผลงานที่ดีขึ้นและก็ไม่ต้องไปดิ้นรนหนีการตกชั้นอีกแล้วก็ได้ทางโค้ชโจ ธีรศักดิ์โพอ้นเข้ามาคุมทัพพร้อมกับเซตทีมงานใหม่แบบยกชุดเลยนะครับจากการแนะนำของทางโค้ชระนี่แหละครับว่าถ้าเกิดว่าเขาขอลาออกจากทีมไปเนี่ยเขาคิดว่าคนที่เหมาะสมกับต่อพิฆาตจะมารับไม้ต่อจากเขาก็คือโค้ชโจนี่แหละครับนี่ก็คือเยาวชน สิบเจ็ด ปีทีมชาติไทยที่เป็นเพื่อนฝูงกันมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะจนต่อยอดมาถึงการเป็นโค้ชและก็ถือว่าเป็นโค้ชรุ่นใหม่แลกเปลี่ยนทักษะแล้วก็วิธีการกลยุทธ์แท็กติกกันตลอดอยู่แล้วผู้เล่นไทยที่เปิดตัวไปแล้วเนี่ยก็มีอดิศักดิ์หานเทศแบ็กซ้ายจากนครราชสีมาซึ่งเคยร่วมงานกับโค้ชโจมาตั้งแต่สมัยปตทระยองอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาเจอกันที่โคราชอีกก็ตามมาอยู่ตรงนี้ด้วยณัฐพลมาลาพันธ์ครับเซนเตอร์แบ็กจากสุพรรณบุรีวันชาติชูสงครับเซนเตอร์จากอุทัยธานีส่วนตัวที่ยืมเข้ามาก็จะมีณัฐวุฒิสุขสุ่มกองหน้าคนไทยจากแบงคอกเนี่ยนะครับอันนี้ถือเป็นดีลเซอร์ไพรส์และน่าสนใจนะครับว่าจะปลุกน้องเบียวกลับมาได้หรือเปล่าหลังจากที่เคยเป็นความหวังกองหน้ารุ่นใหม่แทนที่ของธีรศิลป์แดงดาอยู่ช่วงหนึ่งแต่สุดท้ายเนี่ยฟอร์มก็ drop ลงไปแบบน่าใจหายเหมือนกันครับเพชรรัตน์โชติปาละแบ็คขวาที่ขอยืมมาจากกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็มีจักริดลาดตระกูลปีกที่ยืมตัวมาจากบุรีรัมย์ส่วนต่างชาติครับต่อพิฆาตเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับได้ตัวอาริสซาลิโฟวิชที่มีฟอร์มโดดเด่นจากสมุทรปราการเข้ามาคุมเกมรับให้กับทีมในซีซั่นนี้ดึงควอนไดฮีครับที่เล่นได้ทั้งเซนเตอร์และก็มิดฟิลด์ตัวรับกลับมาร่วมงานกับต่อพิฆาตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปคว้าตัวลอสเซมินคาราบูเอมิดฟิลด์ตัวแบกของสุพรรณบุรีในฤดูกาลก่อนมาปั้นเกมแดนกลางคนนี้เนี่ยมาแทนที่ของจิดี้คันยุกนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเกือบจะปิดดีลกับคันยุกได้แล้วแต่ว่าติดปัญหาในเรื่องของค่าเซ็นนิดหน่อยนะครับแล้วก็เงินเดือนซึ่งทางคันยุกเนี่ยมีการขอล่วงหน้าหนึ่งเดือนทั้งที่ตัวเองนั้นยังไม่ได้มาซ้อมในช่วง pre-season ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้อาจจะเสียสปิริตทีมได้นะครับโค้ชโจก็เน้นเรื่องนี้สำคัญมากๆตัดสินใจเลยครับว่าถึงแม้ว่าจะพลาดตัวคันยุกซึ่งรู้วิธีการใช้งานเคยร่วมงานกันมาก่อนที่สวัสดิ์แคทโคราชแต่การดูแลกันภายในทีมและก็ความเท่าเทียมเป็นสิ่งที่โค้ชรายนี้เนี่ยให้ความสำคัญมากๆนะครับก็เลยเป็นที่มาของการดึงลอสเซมี่คาราบูเอเข้ามาส่วนแนวรุกครับมีมาริโอตัวบราซิลที่เล่นปีกได้นะครับแล้วก็เคยอยู่กับทางประจวบมาแล้วในปี สองพันสิบเก้า ที่คว้าแชมป์ลีกครับร่วมกันมาก็กลับมาหนึ่งโควต้าขณะที่กองหน้าตัวเป้านะครับประจวบมาจบกับทางซามูเอลโรซากองหน้าที่หมดสัญญาจากบุรีรัมย์ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยประจวบหามานานมากครับสำหรับโควต้านี้มีหลายคนนะครับเล็งมากมายทั้งตัวต่างชาติ import จากนอกประเทศของเราสุดท้ายเนี่ยมาจบที่โรซาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมถึงต้องเป็นซามูเอลโรซาในตอนต่อๆไปดีกว่าจริงๆเนี่ยนะครับเขาเป็นกองหน้าที่โปรไฟล์สูงก็ผ่านการเล่นมาหลายลีกทั้งบราซิลบ้านเกิดตะวันออกกลางเกาหลีรวมถึงเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ของสหรัฐส่วนผลงานไทยลีกแม้ว่าจะเงียบลงไปบ้างกับการมาอยู่กับสมุทรปราการซึ่งทีมล่าสุดต้องยอมรับนะครับว่าเขี้ยวสมุทรเนี่ยเป็นทีมในเกรดหนีตกชั้นในซีซั่นที่ผ่านมาแต่ก็ทำไป สิบสาม ประตูกับ แปด แอสซิสต์ตลอด สาม เลกในไทยลีกก็ยังรวมถึงแข้งอาเซียนด้วยนะครับที่ประจวบเนี่ยเสริมเข้ามาก็คือแพทริกเดโต้ผู้รักษาประตูจากสุพรรณบุรีและก็มีเดนิสวิลาเนวา มิดฟิลด์ที่ตามโค้ชโจมาอีกรายหนึ่งก็ทำให้ต่อพิฆาตจะมีแข้งนอกเอเชียอย่างอาริซาริโฟวิชลอสเซมีคาราบูเอมารินโยแล้วก็โรซารวมเป็นสี่คนนะครับส่วนตัวเอเชียคือควอนไดฮีและก็โควต้าอาเซียนสามรายนี่คือเต็มสิทธิ์ในการลงสนามของศึกไทยลีกได้เลยนะครับซื้อเข้ามาได้ไม่อั้นเสริมเข้ามาได้ตลอดแต่สุดท้ายสามารถลงสนามได้ในแต่ละเกมเพียงแค่สามคนประจวบอัดเต็มเลยครับแพทริกเดโตเดนิสวิลาโนเอวาและก็แพทริกไรเชลที่ยังคงอยู่กับทีมเพียงแค่รายเดียวก็รวมเป็นสูตร สี่บวกหนึ่งบวกสาม สำหรับแข้งนอกของต่อพิฆาตประจวบ เอฟ ซี ในฤดูกาลนี้ครับส่วนชลบุรีครับทีมฉลามหนุ่มที่หล่นไปจบในอันดับเจ็ดของตารางในซีซั่นก่อนแต่ว่าแต้มเนี่ยมันก็ไม่ได้หนีไม่ได้ขาดกันมากนะครับแม้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาจะเกาะกลุ่ม สาม สี่ ห้า มาตลอดทั้งซีซั่นส่วนหนึ่งก็มาจากขุมกำลังที่ยังทดแทนกันได้ไม่มากพอเพราะว่าชลบุรีเป็นทีมที่โดนอาการบาดเจ็บป่วยในช่วงโควิดเล่นงานบ่อยครั้งในซีซั่นนี้ปัญหาจุดนี้ครับพวกเขารู้ดีแล้วก็จุดที่ต้องทำเลยคือไม่ต้องปรับแข้งตัวหลักตัวจริงมากนะแต่ต้องเพิ่มขุมกำลังหมุนเวียนที่เอาไว้ rotation ให้ทีมแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเริ่มจากแข้งนอกครับขยับเป็นโควต้าเพิ่มขึ้นเลย ห้าบวกหนึ่ง ในการลงทะเบียนของชลบุรีก็ต่อสัญญากับสองนักเตะที่สำคัญที่สุดของทีมออกไปทั้งยูบยองซูดาวซันโวของสโมสรในซีซั่นที่ผ่านมาแล้วก็เซ็นสัญญาขาดกับเรนาโตเคลิชที่ก่อนหน้านี้เนี่ยใช้งานด้วยสัญญายืมตัวมาตลอดจากบุรีรัมย์ส่วนรายต่อมาที่ยังมีสัญญาต่อเนื่องอยู่กับทีมก็คือเดนิสมูริโลครับกองหน้าที่ไปผ่าตัดและก็อยู่ในช่วงของการพักรักษาตัวเมื่อเหลือแข้งนอกเพียงแค่สามคนชลบุรีก็ไปเปิดตัวอามาดูออตตาร่าปีกความเร็วสูงจากนครราชสีมาที่โคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนั้นชื่นชอบการเล่นอยู่แล้วอีกรายหนึ่งครับคือดานิโลอาเวสจากสุพรรณบุรีมาเป็นกองหน้าตัวเป้าคนที่สามที่จะต้องแย่งตำแหน่งกับทางยูและก็เดนิสสำหรับโควต้าอาเซียนนะครับก็ได้ตัวซอมินตุนกลับมาอยู่ทีมอีกครั้งหนึ่งแทนที่ของจูเนียร์เอลสตอร์ที่กลับมาเลเซียไปส่วนฟาอิกโบเกียยังไม่ไปไหนนะครับและก็กำลังทำผลงานในช่วง pre-season ได้ดีด้วยก็ทำให้ตอนนี้ครับมีแข้งต่างชาตินอกเอเชียไปแล้วสี่รายครับคือเรนาโตเคลิชเดนิสบูริโลอามาดูออตาร่าและดานิโลอาเวสเอเชียครับมียูพยองซูแล้วก็ฟาอิกโบเกียกับซอมินตุนเป็นโควต้าอาเซียนสรุปนะครับก็มีแข้งนอกโควต้าของชลบุรีคือ สี่บวกหนึ่งบวกสองในขุมกำลังแข้งไทยครับก็ยังรั้งกฤษดากาแมนไปต่อกับทีมได้ยังไม่ได้ขายให้กับ บีจี ปทุมนะครับในช่วงเลกแรกโดยที่ฉลามชลก็มีความหวังที่อยากจะประสบความสำเร็จในฟุตบอลถ้วยบ้างตอนนี้สภาพคล่องทางการเงินของทีมกลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นพวกเขาก็เลยพยายามจะเก็บตัวที่ดีที่สุดไว้กับทีมก่อนเพื่อสู้ต่อในฤดูกาลที่กำลังจะเริ่มขึ้นและก็ได้ตัวชนรงค์พรหมศรีแก้วนะครับเจ้าหนึ่งกลับมาจากการไปผจญภัยในลีกของสเปนและก็จะมายืนตำแหน่ง playmaker ตัวหลักของชลบุรีในซีซั่นใหม่นี้แทนตำแหน่งของจีดี้คันยุคที่ออกจากทีมไป และก็มีการเสริมเข้ามานะครับนักเตะอย่างกิติพงษ์แสนสนิทแบ็กซ้ายจากสมุทรปราการที่มีดีกรีทีมชาติไทยชุดเยาวชนทุกรุ่นที่จะเข้ามาแข่งขันกับฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ที่รับผิดชอบตำแหน่งนี้อยู่คนเดียวเกือบทั้งฤดูกาลคราวนี้สนุกเลยนะครับแบ็กซ้ายเพราะว่าซีซั่นที่ผ่านมาในวันที่ฉัตรมงคลลงเล่นไม่ได้ชลบุรีต้องไปขยับจักรพงษ์แสนมะฮุงที่เป็นเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมาเล่นแบ็กซ้ายจำเป็นแล้วก็การเข้ามาของกิติพงษ์น่าจะทำให้ตรงนี้นะครับหมดปัญหาไปสำหรับชลบุรีเพราะว่าเป็นแบ็กเกมบุกเหมือนกันส่วนฝั่งขวาครับก็ใช้บุครีที่เป็นเซนเตอร์แบ็กมายึดตัวจริงตรงนี้ไปเลยและก็มีนักเตะที่กลับมาจากสัญญายืมตัวซึ่งฝึกซ้อมอยู่กับทีมอยู่แล้วอย่างพงศกรตรีศาสตร์แบ็กขวาในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่เล่นให้กับอุทัยธานีและฟอร์มดีนะครับในปีที่ผ่านมาก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนอกจากพงศกรชลบุรีก็เรียกนักเตะเยาวชนที่อยู่ในข่ายเป็นตัวเลือกขึ้นมาชุดใหญ่ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ออกไปลงเล่นในสัญญายืมตัวกับทีมต่างๆรวมถึงสโมสรบ้านบึงเองซึ่งเหมือนกับเป็นทีมอะคาเดมี่เล็กๆที่เอาเด็กปั้นของชลบุรีเนี่ยไปหาประสบการณ์ก็กลับมาฝึกซ้อมรวมกันรายชื่อที่น่าสนใจก็มีหลากหลายคนเลยนะครับทั้งสุขสันต์บุญตาปีกซ้ายที่ไปเป็นดาวยิงของพัทยาดอลฟินกสิดิตกาลสินธุ์ที่เล่นได้ทั้งกองกลางและก็กองหลังที่ยึดตำแหน่งตัวจริงของอุทัยธานีด้วยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีตอนนี้ก็ไปเล่นทีมชาติชุด ยู สิบเก้า อยู่นะครับของซาบาดอร์ไบโรกาเซียในชิงแชมป์อาเซียนธีรพัฒน์แก้วพึงมิดฟิลด์จอมยิงไกลจากบ้านบึงที่ช่วงนี้กำลังทำการฝึกซ้อมกับทีมได้ดีและก็วรวุฒิสุขุณาจอมหนึบที่ไปโชว์ฟอร์มกับอุทัยธานีซึ่งฤดูกาลนี้จะกลับมา standby ในตำแหน่งมือสองแทนที่ของทัศพิชาอักษรศรีที่โยกไปอยู่กับสมุทรปราการซิตี้แล้วและแน่นอนนะครับการที่ชลบุรีกับสมุทรปราการนั้นร่วมมือกันในไทยลีกสองก็แน่นอนครับจะมีการส่งโค้ชโค้ชโบ้จักรพันธ์ปั่นปีไปคุมทัพเรียบร้อยแล้วนะครับมีผู้ช่วยก็คือโค้ชต่ายสราวุธจันทพันธ์และก็มีนักเตะหลายคนที่ถูกผ่องถ่ายไปทัดพิชานะครับไปเฝ้าเสาที่นั่นมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงใครอยากไปไปเลยนะครับเงินเดือนไม่ได้รับน้อยกว่าชลบุรีรับเท่าเดิมเลยครับลงไปเล่นเพื่อหาโอกาสวรากรทองใบก็เช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่หนองบัวอยากยืมตัวต่อและสุดท้ายเนี่ยถ้าเจ้าตัวอยากเล่นและทีมการันตีตัวจริงมีโอกาสมาเล่นกับสมุทรปราการทีสองก็ยังดีกว่าอยู่ทีหนึ่งแล้วไม่ได้ใช้งานส่วนอีก สามสี่ รายที่เหลือก็มีครับสัมพันธ์เกษีเศรษฐวุฒิวงศายนิติธรศรีประมาณซึ่งจะมีนักเตะตามอีกชุดหนึ่งเมื่อชลบุรีนั้นแบ่งนักเตะจากการฝึกซ้อมในช่วงพรีซีซั่นให้ลงตัวและก็เขาจะมีโปรแกรมแข่งขันล่องใต้ครับในวันนี้นะครับโปรแกรมในรอบรองก็จะแข่งขันเจอกับทางฝั่งของโปลิสเทโรเดี๋ยวก็รู้ผลนะครับว่าจะเป็นยังไงก็จะใช้รายการนี้แหละเป็นการตัดตัวนักเตะเตรียมความพร้อมไปด้วยรวมๆครับตอนนี้ชลบุรีมีนักเตะในช่วงพรีซีซั่นเนี่ยเกือบ สี่สิบ คนแล้วนะครับก็อยู่ที่ทีมงานบริหารและก็โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐว่าจะคัดสรรขุมกำลังเหล่านี้อย่างไรตัวหลักพอเดากันได้ครับแต่ว่าต้องเลือกขุมกำลังสำรองให้ดีส่วนตัวไหนโอกาสน้อยก็ต้องปล่อย ไปเล่นในลีกสองกับสมุทรปราการเป็นแกนหลักณขณะนี้หรือว่าลีกสามกับบ้านบึงก็มีทีมที่รองรับเป็น step by step อยู่แล้วอยู่ที่ฝีมือแต่ละคนและการตัดสินใจของทีมงานและแน่นอนนะครับนักเตะเองด้วยอันนี้ก็สำคัญนะครับการลงเล่นกับเรื่องของเงินมันมาพร้อมๆกันแต่ถ้าเกิดเลือกได้ในอายุน้อยๆต้องเลือกการลงเล่นไปก่อนเพื่อโอกาสและการพัฒนาฝีเท้าส่วนในรายที่ต้องมีการผ่องถ่ายออกไปก็คือชิษณุพงษ์โชติมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับซึ่งตำแหน่งเนี่ยอาจจะทับซ้อนกับการมาของชานรงค์พรหมศรีแก้วฉะนั้นโอกาสในการลงเล่นสำคัญถ้าเกิดอยู่ตรงนี้ยังเป็นตัวสำรองอยู่เหมือนซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยการพัฒนาฝีเท้าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ตอนแรกจะส่งไปที่สมุทรปราการซิตี้แต่ว่าเหมือนนักเตะเนี่ยรู้สึกว่าไม่โอเคนะครับอยากจะเล่นในไทยลีกหนึ่งต่อเมื่อไปหาสโมสรแล้วเนี่ยก็จบดีลไหนไม่ลงตัวสักทีหนึ่งเลยกลายเป็นว่าชลบุรีก็ปล่อยตัวซึ่งสัญญาเนี่ยก็จะปล่อยไปให้กับ บี จี ปทุมเนี่ยยืมตัวไปก่อนเป็นเวลาหนึ่งซีซั่นแล้ว บี จี ก็ส่งต่อไปให้กับทางเชียงใหม่ เอฟ ซี ถ้าเกิดว่าฝีเท้าลงตัวเข้าตาก็อาจจะมีการซื้อขายกันในอนาคตอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวต้องรอการติดตามอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งการมาของสุมัญญาปุริสายมีคำถามตรงที่ว่าอันนี้เป็นตำแหน่งที่ทำให้ชิษณุพงศ์หลุดหรือเปล่าผมว่าอันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่าสุมัญญาเนี่ยมาทีหลังและเป็นดีลที่ชลบุรีไม่ได้สนใจในการติดต่อเลยครับการมาของสุมัญญาทับซ้อนกับตำแหน่งของชานรงค์พรหมศรีแก้วด้วยซ้ำไปแต่เหตุผลสำคัญทำไมชลบุรีถึงตัดสินใจปิดดีลกับเจ้าตั๊กอันนี้เป็นเรื่องที่น่าหยิบยกเอามาเล่าให้ฟังนะครับตั๊กเองเนี่ยโทรหาโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนะครับบอกว่าอยากจะร่วมงานกับชลบุรีมีพื้นที่ให้เขาเล่นได้ไหมโค้ชเตี้ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากได้ถ้าเกิดว่านักเตะอยากเล่นกับตัวของโค้ชเตี้ยแต่โค้ชเตี้ยไม่ใช่คนให้คำตอบโค้ชเตี้ยก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่ารับเงื่อนไขได้ตกลงเงินเดือนกับชลบุรีได้ลองไปคุยกับคุณศศิษฐ์สิงโตทองดูซึ่งเป็นผู้จัดการทีมงบประมาณของชลบุรีเนี่ยถูกเกลี่ยหมดแล้วนะครับเอาจริงๆแต่มันก็เหลือตัวเลขอยู่นิดหน่อยแต่ว่าการมาของสุมัญญาขึ้นชื่อว่าเป็นอดีตนักเตะยอดเยี่ยมไทยลีกเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์เล่นกับทีมใหญ่ในบ้านเรามาแทบจะครบทุกทีมแล้วนะครับแต่ยังขาดชลบุรี เอฟ ซี จุดสำคัญของสุมัญญาเขาต้องการเลือกทีมที่เป็นทีมที่เป็นตำนานเป็นทีมที่เขาจะสร้างประวัติศาสตร์และมี challenge มีแรงกระหายที่จะเล่นเพราะสุมัญญาเนี่ยนะครับเล่นฟุตบอลมาจนประสบความสำเร็จอยู่ในช่วงบั้นปลายของการค้าแข้งแล้วแต่เขาก็ยังต้องการโอกาสในการลงเล่นแบบต่อเนื่องและต้องการพิสูจน์ตัวเองทีมที่ตอบโจทย์คือชลบุรี เอฟ ซี เพราะว่าเด็กหลายคนเป็นเด็กที่มีอนาคตและเซนส์ฟุตบอลของสุมัญญาน่าจะจูนกับน้องๆได้ไม่ยากเพราะเป็นนักเตะสไตล์ที่ครองบอลและจ่ายบอลค่อนข้างจะคมติดอยู่เรื่องเดียวครับคือเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บทำให้หลายๆทีมอาจจะไม่มั่นใจว่าสุมัญญาปุริสายถูกปล่อยตัวจาก บี จี ปทุมเพราะว่าไม่สามารถยืนระยะในการเล่นตัวจริงได้หรือไม่แต่จริงแล้วประเด็นไม่ใช่นะครับเพราะว่า บี จี นั้นต้องการจะสร้างทีมใหม่กับนักเตะที่ตำแหน่งทับซ้อนด้วยเพราะมิดฟิลด์ตัวรุกก็ค่อนข้างจะเยอะด้านบน บี จี ช่วงหลังก็ไปใช้ พวกบรรดากองหน้าตัวต่างชาติหมดแล้วเมื่อสุมัญญาไม่มีพื้นที่ตรงนั้นสุมัญญาก็ต้องหาสโมสรเล่นมีหลายสโมสรสนใจเขานะครับไม่ใช่ว่าไม่มีทีมเอาเขานะครับโดยฐานเงินเดือนที่ค่อนข้างจะสูงหลายทีมก็รู้ดีว่าอาจจะจ่ายในตัวเลขเดิมที่ บี จี จ่ายให้ไม่ได้แต่สุมัญญาไม่ติดนะครับในการที่จะลดเงินเดือนของตัวเองเมื่อมีการพูดคุยกับหลายสโมสรเงื่อนไขหลายอย่างอาจจะไม่ลงตัวเพราะเป็นทีมที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยสุมัญญาอยากเล่นฟุตบอลที่อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพอยู่ใกล้ๆกับชีวิตที่เขานั้นอาจจะไม่ต้องปรับตัวในช่วงบั้นปลายของการค้าแข่งคืออยากเล่นบอลให้มีความสุขและอยากเล่นฟุตบอลกับทีมที่มีเป้าหมายที่มีโอกาสจะเป็นแชมป์ได้ซึ่งชลบุรีก็ถือว่าเป็นทีมที่พร้อมจะกลับมาเหมือนกันนะครับในช่วง สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาการพูดคุยไม่ติดอะไรมากมายเลยนะครับแต่จุดสำคัญคือชลบุรีต้องการตรวจร่างกายและทดสอบฝีเท้าของสุมัญญาต้องเทสให้ดูครับว่าสุมัญญาเล่นฟุตบอลแล้วมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าซ้อมได้เต็มที่หรือไม่สิ่งที่น่าชื่นชมของเจ้าตั๊กก็คือว่าเขาไม่ถือตัวเลยครับว่าเขาเป็นนักเตะดีกรีทีมชาติผ่านเวทีฟุตบอลไทยลีกมากมายไม่จำเป็นครับที่ต้องดูฝีเท้าของเขาสุมัญญาหยิบสตั๊ดขึ้นมาแล้วก็เอาเสื้อผ้าสวมใส่ลงไปเล่นกับน้องๆเยาวชนของสโมสรชลบุรีเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าร่างกายเขาฟิตเปรี๊ยะสมบูรณ์เมื่อผ่านการตรวจร่างกายทุกอย่างจบเลยครับชลบุรีคุยเงื่อนไขเรื่องของเงินเดือนสุมัญญาลดเงินเดือนของตัวเองลงมาเยอะมากๆนะครับเยอะจนถึงขนาดผมบอกเลยว่าเกินครึ่งจากที่รับอยู่กับ บี จี ปทุมและไม่ปริปากสักคำในการเรียกร้องตัวเลขเงินเดือนและเขาบอกเลยนะครับว่าเขามาที่นี่เพื่อต้องการพิสูจน์ตัวเองและอยากเล่นกับชลบุรีเพราะชลบุรีมีเป้าหมายและสไตล์ฟุตบอลที่น่าจะตรงกับการเล่นของเขาและจุดที่ชลบุรีคิดน่าสนใจครับการขาดหายไปของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญมิดฟิลด์ตัวรุกคนสำคัญที่เล่นร่วมกับชิดี้คานยุและทำให้ชลบุรีนั้นผลงานดีในช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านมาการไปของยิมวรชิตทำให้บอลเกมรุกของชลบุรีขาดความหลากหลายคานยุก็ทำงานหนักมากขึ้นฤดูกาลนี้ครับหน้าที่ของชานรงค์พรหมศรีแก้วจะมาเล่นแทนตำแหน่งของจีดี้คันยุคและมันจะดีแค่ไหนถ้าเกิดมีตัวเก่าอย่างสุมัญญามายืนคู่กับชานรงค์พรหมศรีแก้วก็จะเป็นเคสคล้ายๆกับคันยุคกับวรชิตครับถ้าการซ้อมมาลงตัวและเข้าแก๊ปจริงๆฟุตบอลของชลบุรีก็ถือว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับด้านหลังมีกฤษดากาแมนคอยคัดท้ายให้อยู่จะเป็นอะไรที่ดีมากๆแต่ต้องหมายความว่าชลบุรีต้องมีผู้เล่นตัวหลักและไม่เจ็บนะครับถ้ายืนพื้นได้ชุดนี้อย่างต่อเนื่องนี่คือดีลที่คุ้มค่าและผมบอกเลยว่าแค่ลดเงินเดือนก็คุ้มแล้วสำหรับสุมัญญาและสัญญาหนึ่งปีผมเชื่อว่าด้วยอายุของสุมัญญาสามสิบห้าย่างสามสิบหกยังสามารถเล่นต่อได้อย่างสบายๆด้วยวินัยของเขาซึ่งผมคิดว่าร่างกายของเขาน่าจะดีกว่าสมัยที่เขาพีคๆตอนเป็นวัยรุ่นในซ้ำไปถ้าพูดถึงในแง่ของการดูแลร่างกายและระเบียบวินัยนะครับก็ยินดีกับแฟนๆฉลามชลแล้วก็เสียใจกับแฟนๆหลายทีมนะครับที่คิดว่าน่าจะได้ตัวของสุมัญญาไปโดยเฉพาะหนองบัวพิชยะที่มีโค้ชวังธวัชชัยดรงอ่องตระกูลลำพูนวอริเออร์ที่มีโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสหรือแม้แต่ โปลิสเทโรที่มีโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนี่คือสามสโมสรที่สนใจในตัวของสุมัญญาปุริสายและพร้อมจะจ่ายเงินเดือนแต่ผมบอกเลยนะครับว่าตัวเลขที่ชลบุรีได้เป็นตัวเลขที่น่าพอใจสำหรับสโมสรมากๆและ win-win ทั้งสองฝ่ายนักเตะต้องการเกมในการลงเล่นต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าพร้อมจะกลับมาในการยืนเป็นตัวจริงได้ส่วนทางฝั่งของชลบุรีไม่ได้มีงบประมาณเหลือเยอะในการเสริมทัพนักเตะเกรดอย่างสุมัญญาปุริสายที่ฐานเงินเดือนค่อนข้างจะสูงแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าได้ตัวเข้ามาและนี่คือเงินส่วนที่ปล่อยตัวจูเนียร์เอลสตอร์ไปนะครับได้เงินมาเสริมผู้เล่นสองคนเอาเงินเดือนของจูเนียร์มาซอยใส่ซอมินตุนและได้ตัวสุมัญญาปุริสายอันนี้คือความคุ้มค่าที่เสียหนึ่งได้ถึงสองเดี๋ยวติดตามผลงานของชลบุรีได้นะครับฟอร์มในล่องใต้ครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไว้มาสรุปให้ฟังในคลิปต่อๆไปปิดท้ายที่น้องใหม่อย่างลำปาง เอฟ ซี ทีมสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะหลังจากนี้เราจะมาวิเคราะห์ทีมติดตามความเคลื่อนไหวโดยรวมกันแล้วนะครับรถม้ามรกตเนี่ยก้าวขึ้นสู่ไทยลีกในซีซั่นที่กำลังจะมาถึงนี้อย่างภาคภูมิครับคว้าตั๋วจากการเป็นผู้ชนะเพลย์ออฟของไทยลีกสองด้วยผลงานที่น่าเหลือเชื่อพวกเขาลงทุนน้อยมากถ้าเทียบกับทีมที่หวังจะเลื่อนชั้นแต่การคุมทีมภายใต้ของดร.สวยนะครับสุกฤตโยธีที่ทำนักเตะไทยกลุ่มนี้มาตั้งแต่ยังเป็นเยาวชนแล้วก็เล่นไทยลีกสามกับอุดรยูไนเต็ดมาในฤดูกาลก่อนหน้านี้แล้วก็ยกชุดมาเล่นให้กับลำปางในปีล่าสุดเด็กพวกนี้คือเด็กในอะคาเดมี่ของหนองบัวพิชยะนั่นแหละครับก็เรียกว่าทีมเวิร์กไม่แพ้ใครและก็มีนักเตะไทยที่ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำในไทยลีกสองอยู่หลายคนทั้งวิรยุทธ์ศรีวิชัยจากราวุธสงมาและก็ชาวินธีรวัฒน์ศรีแน่นอนครับการเสริมทัพเข้ามาใหม่เน้นตัวไทยที่ไม่แพงมีประสบการณ์มากกว่านักเตะที่มีอยู่คือเอามาช่วยครับสดมีอยู่แล้วแต่ขอเอาเก๋าลงมาหน่อยผสมผสานไล่ตั้งแต่วงศพัฒน์ศิลาฮิรันรัตน์มิดฟิลด์จากเกษตรศาสตร์ณัฐยศผลเยี่ยมแบ็คขวาจากแพร่ยูไนเต็ดจิรันพงษ์ธรรมศรีหาประตูจากประจวบยศวัฒน์มนทาแบ็กซ้ายจากสงขลาและก็มีโชคมหาสานุกูลแบ็กขวาจากการท่าเรือส่วนโควต้าต่างชาติก็เลือกเก็บเดวิสันเฟอร์นันเดสปีกบราซิลที่เป็นดาวซันโวของทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาได้ผลงาน ยี่สิบ ประตูและก็ฟาเรราคูตินโยมิดฟิลด์ตัวปั้นเกมและมียูกิบัมบะมิดฟิลด์โควต้าเอเชียที่มากประสบการณ์ในวงการฟุตบอลไทยต่อสัญญาอยู่กับทีมและแน่นอนครับที่เสริมเข้ามาใหม่ก็มีบรินเนอร์เอริเก้ประกันหลังบราซิลที่หมดสัญญากับเชียงรายยูไนเต็ดซึ่งจะเข้ามาเป็นผู้นำในเกมรับแล้วก็มีการ import เตียโกโรดิเกสดาซิลวาหรือว่ามอสกิโตดาวยิงดีกรีที่เคยเล่นฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด กับทีมชาติบราซิลมาในปี สองพันสิบสาม ก็ตอนนี้นะครับมีแข้งต่างชาติทั้งหมด สี่ คนคือบรินเนอร์คูตินโยเดวิสันและก็มอสกิโตซึ่งเป็นบราซิลทั้งหมดบวกด้วยหนึ่งโควต้าเอเชียอย่างยูกิบัมบะภาพรวมก็ถือว่าเสริมต่างชาติที่น่าจะช่วยทีมได้และก็เข้ามารวมกับแข้งเก่าที่เล่นเข้าขากันอยู่แล้วตัวไทยชื่อชั้นอาจจะเป็นรองทีมอื่นแต่ก็สร้างความน่าเหลือเชื่อมาแล้วตั้งแต่ไทยลีกสองปีนี้ ยังประมาทไม่ได้นะครับผมเชื่อว่ารถม้ามรกตจะเป็นทีมที่ถูกมองว่าเป็นเต็งตกชั้นจริงแต่พวกเขาจะสู้ทุกทีมด้วยบอลระบบแต่ขึ้นชื่อว่าพอก้าวมาอยู่บนลีกสูงสุดแล้วเนี่ยประสบการณ์จังหวะจะโคนก็สำคัญนะครับการผ่อนหนักผ่อนเบาจุดพวกนี้จะเป็นจุดที่ลำปางต้องเรียนรู้และใช้เวลาในการปรับตัวอีกสักพักหนึ่งเรื่องของลำปางน่าสนใจมากและน่าหยิบยกมาเล่าให้ฟังกับความเคลื่อนไหวของพวกเขาเดี๋ยววันหลังผมจะเล่าแยกให้ฟังนะครับรับรองสนุกแน่นอนจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิบหกสโมสรในไทยลีกหนึ่งแต่ว่ามันยังมีดีลตกค้างสำหรับบางทีมเดี๋ยวตามเก็บรายละเอียดให้แล้วก็จะเล่าเรื่องราวความพร้อมในการฝึกซ้อมของหลายๆทีมให้ฟังในคลิปต่อต่อไปและช่วงท้ายนะครับที่บอกกันไว้เมนูสำหรับคนรักสุขภาพนะครับนี่คือผลไม้อบแห้งที่มีคุณภาพโดยที่ไม่มีการเติมน้ำตาลนี่ครับนี่เลย อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผมอยากนำเสนอนั่นคือฟรุตมาเนียครับนี่คือผลไม้ที่เป็นผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญเนี่ยมันมีหลายรสชาติมากๆนะครับอย่างที่อยู่ในมือผมเนี่ยคือแครนเบอรี่อบแห้งนะครับแหมดูซะหน่อยว่าแล้วก็แกะเลยดีกว่า ลองชิมดูบ้างเพราะว่า มันเป็นเมนูที่เหมาะกับทั้งผู้หญิงผู้ชายสาย healthy กินได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ อืม ชิ้นพอดีคำเลยอ่ะ อือ อันเนี้ยมีขายที่เซเว่น ใครสนใจนะไปซื้อเลยนะครับ แล้วก็ ซื้อผ่านช่องทางออนไลน์คิดไซด์โค้งสแกน คิว อาร์โค้ดได้เลย ช่องทางเดียวโกหมึกซื้อสินค้าทั้งโกหมึก ทั้งฟรุตมาเนียสะสมแต้มนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูบอลแบบฟรีๆด้วยกันบน Box วี ไอ พี ของ บี จี ปีนี้บอกเลยนะครับ บี จี ฟอร์มเดือดมากๆและเจอทุกทีมมีความหมายยิ่งเกม Big Match อย่าลืมนะครับช่วยกันอุดหนุนกันเยอะๆนะครับเพราะคุณมีสิทธิ์ได้ดูบอลได้ของรางวัลจากโกหมึกและฟรุตมาเนีย โอ้โห อร่อย รอตั้งนานเดี๋ยวว่าโกหมึกไม่มาไม่งั้นไม่มีอะไรกิน ระหว่างคลิป อ่ะโอเคก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับเยอะนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม โอเคเลยอ่ะ